ให้แถวหน้ากระดานเรียงหนึ่ง โอเค ก่อนจะเริ่มซ้อมวันนี้นะคะ ขอให้นึกถึงครูบาอาจารย์ ทุกท่าน นะคะแล้วก็ทุกท่านพวกเราทุกคนก้มลงกราบอัญเชิญเพลงพระราชนิพนธ์หนึ่งครั้งนะคะแล้วก็นึกถึงครูบาอาจารย์ทุกท่านที่เป็นเจ้าของบทเพลงทั้งที่ยังอยู่แล้วก็เสียไปแล้ว นะลูกนะตั้งใจทำให้ดี ค่ะ
ครับผม
นี่เห็นเลยใครเป็นแม่ยิงใครเป็น <laughs>
ใครวะโคตรซ่าเลย
ให้นึกถึงครูบาอาจารย์ให้ดีลูก
ใครวะ
เวลาก้มลงกราบอ่ะลูก พี่แพรวเอ้ยพี่แพรวาดูพี่แพรวเป็นหลักสิคะ พี่จอยด้วย
ดูพี่จอยด้วย
หนูกราบซะตูดจะติดเพดานอยู่แล้วลูกเอ้ยเอาใหม่สิลูก เอาใหม่โอ้ย
แม่ยิงไปไหนแล้ว
แล้วแล้วดูเขาพับเพียบน่ะ ชีวิต นั่งเอายืนซิไหนยืนอ่ะเอาเอามันตั้งแต่ยืนเลยเนี่ยอ่ะยืน
รองเท้าสูงไงแพรวา
อ่ะ แล้วนั่ง ค่อยๆนั่ง อ่ะเห็นไหมพี่เขามีวิธีแล้วก็กราบ
เหมือนฝึกลิง เหมือนฝึกลิงเลยอะ
โอเคแค่นี้แหละทำได้แค่นี้ก็แค่นี้ขอให้ตั้งใจลูกนะเรากำลังจะอัญเชิญเพลงพระราชนิพนธ์
เอาเอาเอา
ร้องเพื่ออะไรในอารมณ์ไหนเอาให้แม่นให้ชัดเป็นหนึ่งเดียวนะครับ
ไป
บุ้มก่อนนะ
ไม่ไหวว่ะพี่จริงๆส้นสูง
โอ้ยเจ็บ บุ้มก่อนนะ
ดูแล้วดูท่าลุก
ต้องบุ้มด้วยเหรอ เอาแรง บุ้มเดี๋ยว